ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Sky TV นะครับวันนี้เราอยู่ใน Game เฮ้ยไม่ใช่ Game สิโอ้โทษทีครับมาติดปาก วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า Action กับ แล้วการ render คลิปของ Sony Vegas ทำให้ภาพชัดและไฟล์เล็ก เหมาะสำหรับลง YouTube โอเค เริ่มมา Action ก่อนเลย นี่ครับ ติ๊กแบบนี้แนะนำให้เป็น 720p นะครับ อันนี้ AVI 50 fps แบบนี้เลย live stream ไม่ยุ่ง อันนี้ก็ปกติไม่ทำอะไร อันนี้ก็ไม่ติ๊กอะไรเลย เดี๋ยวกับวิดีโอ ทำตามนี้นะ อันนี้อัดหน้าจอ เสียง ผมจะตั้งประมาณนี้ พอดีพอดี โอเค นี่ครับ ติ๊กให้หมดเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันตั้งค่าปุ่ม โอเคนะ ต่อไปการ render Sony Vegas ผมจะใช้ Pro 13 นะครับ มันใช้ง่ายง่าย โอ้ โอ้ มาสิ โอ้ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เร็วสิ ทำเวลา ทำเวลา โอเคนะครับ เข้ามาเป็นนี้ มันมาให้เราเลือก ไฟล์ของเรา ไฟล์วิดีโอ อันนี้มันรูป งั้นเอาคลิปไหนดีเนาะ เอาคลิปนี้แล้วกัน หรือว่า render ไปพร้อมๆกันเลย ผมก็จะทำการ เอาเพลงมาใส่ด้วย อาจจะมีคนสงสัยว่าเพลงที่ผมใช้ในทุกคลิปเป็นเพลงอะไร นี่ครับ Candy Land มันเพราะดีผมชอบ แล้วก็ปรับให้เท่ากัน โอเค ถ้าเราจะลากให้มัน เราอาจจะไม่อยากลากนะครับ ถ้าอยากให้ไปพร้อมกันเราก็กด คลิกอันข้างบนสุด แล้วกด Ctrl แล้วกดคลิกตรงไฟล์เสียงตรงนี้ด้วย แล้วกดลาก ออกมาก่อน เพราะผมจะเอา intro ใส่ โอเค intro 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 แล้ว intro ยก ไปมาปึ๊บ อ๋อ โอเค หลังจากนั้นผมจะทำเป็น โน้ตเฮ้ยไม่ใช่ ต้องทำให้มันเท่ากัน โอเค ทั้งหน้าทั้งหลัง ลืมเอาอันนี้มาด้วย โอเค โอเคนะโอเคแค่นี้ก็ เราก็จะทำการ ลองทำดู ภาพตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะต้องไป render ก่อน นะครับ นี่ตรงนี้เสียงอาจจะดังนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Raptor Sky TV นะครับวันนี้เราอยู่ใน
นี่ครับตรงนี้มันจะเสียงดังมาก เราต้องปรับเสียงลดลงนิดนึง โอเคให้มันพอดีพอดี โอเคเนี่ยพอดีพอดีละ นี่ครับแล้วการ render เราต้องกด double click ตรงไหนก็ได้ก่อนให้สีตรงเหลืองๆตรงเนี้ยมันคุมรอบวิดีโอ สมมติถ้าเราทำแค่นี้ ถ้าเราเอามาไว้แค่นี้มันก็จะ render เฉพาะ intro เท่านั้น และอย่างอื่นมันก็ปกติภาพไม่ชัดเหมือนเดิม ให้เราคุมให้หมด แล้วหลังจากนั้นเรามา render ดูเลย ไฟล์ render as นับนับหนึ่งนับ เร็วสิ เป็นงานเป็นการรีบๆหน่อย นี่ครับ ผมจะตั้งแบบนี้ เราอาจจะต้อง เมื่อกี้อยู่ไหนนะ เอาไปก่อนแล้วกัน เราเอาไหนมาก็ได้นะครับ ไม่ใช่สิเราต้องเข้าอันนี้ก่อน My Copy อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ครับ AVC กับ AAC MP4 AVC นะครับ ส่วนผมจะแนะนำ ไม่แนะนำอ่ะ ไม่รู้จะเอาอันไหน แล้วแต่เลยแต่แถวอินเทอร์เน็ตพวกเนี้ย สองอันเนี้ยเอาไหนก็ได้ หลังจากนั้นมากดตรงด้าน เราตั้งค่าให้เหมือนผมทุกอย่างนะครับ นี่แหละ ของ Windows โอเค แล้วให้เรากด save เราใส่ชื่อแล้วกด save ก็ได้ กดโอเค กดตรงนี้ก่อน แล้วก็ render เฮ้ย เราต้องเอานี้ออกก่อนนะ ออกก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็ render โอเค นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะตอน render เสร็จผมจะเอามาให้ดูนะ เอาละครับ เราก็ render เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็ไปที่ Open Folder เด้อเด้อเด้อ ไปตรงที่เราเก็บไว้ เราเก็บไว้ในคลิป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  ปึ๊บปึ๊บตึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้แน่เลย อันนี้นี่ นี่ใช่ใช่นี่ มาดูกันภาพมันชัดขนาดไหน นี่ถือว่า spoil เลยเนี่ย
มา
ไง สวยสวยคลิป
เซล
สวยอยู่
วันนี้เราจะมา ตาอยู่
นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปก็ดีนะ เอ้ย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 ลืม เมื่อก่อนเรา เท่าที่เราอัดนะ เมื่อกี้เราอัดอันไหนไปเนาะ นี่อันนี้กี่ MB 1 จิกนะครับ อันนี้1 จิก แล้วพอ render เสร็จมา พร้อมใส่ Windows ไป นี่ครับ Good job 442 เอาลงชิวเลยเงี้ย โอเคครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ